นี่มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
หอดเอิดเลย
มาอีกแล้วฮะ
บ่เห็ดปวก
เห็ดปวก
เลยนะ ไปเอิดเอามันเข้ากระตา
ใหม่ๆเลยเห็ดปวก โอ้ยออกหลายโพดหลายโพดเลยเห็ดปวกก็ได้
ปีนี้เป็นปีเห็ดปวก
เนาะ ปวกหน่อยนะมันออกหลายอีหลีว่ะ
ปีนี้ออกหลาย
ไม่มึงว่าเห็ดปวกใหญ่มันแม่นดอกเห็ดปวกใหญ่พี่
แม่จะไปขายหนูบ่เพิ่น
บ่ แม่จะเอาไปกิน แล้วก็แบ่งเอา
อ๋อ นึกว่าแม่จะเอาไปขายนำ เอาไปขายนำ เก็บไปกินเจ้าของเหรอ
อืม
เขาว่าไปซั่นนะ ขาย โอ้ คันขายก็ขายได้เด้อ
บ่ขาย มันบ่มีกินมันยาก
คือบ่หาขูด
เจ้าของอยาก
คือบ่ขูดใส่ในถุง ในถุงบ่ได้บ่ หรือขูด ดินมันสิบ่เปื่อยเปื้อน บ่ไปเปื้อนตัว
แบบนี้ขูดดินออก ขูดเฉพาะดิน
เออ มันสิไปเปื้อนตัวเก่าอีกนะ มันได้เปื้อนตัวใหม่ เอาตัวใหม่ เอาไอ้นั่นนะ
ขูดใส่ถุงมันแล้วก็วางดอก
เออ มันจังบ่เปื้อนตัวอยู่ข้างในนั่น จังซี่ เออ โอ้ยเนาะ
วางแบบงามที่งานเราเห็นเป็นแบบเป็นน้องหนึ่งด้วยถุงมัดไว้
<laughs> กินเข้าไปเบิ่ง ปีนี้ผู้ใด
ปีนี้บ่มีหม่องยัดเห็ด
ผู้ใดก็ได้ <laughs> กินเลย
น้องวินได้เห็ดหลายอยู่เด้ปีนี้
โอ้โหโห
นี่พอเจ้าก็ได้นี่ละปีนี้
กินมื้อเว้นมื้ออยู่ดอก
พ่อใหญ่มาหาอีกไว้เฝ้าลงมาให้พ่อใหญ่
ผมเนาะ
เพิ่นว่าหวาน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 
ผู้ใดหวาน
แม่ค่ะ หวานหวาน หวาน
บักอันนั้นบ่มาขายนั่นบ่
มันก็หวานเท่านั้นแหละ เอามา
เป็นทาง
อีนายอันนั้นอีนายอัน
เตะเข้าไป
เว้าไทยเนี่ยน่ะนะ
ก็นั่นล่ะ ก็บอกเราเห็น
เอ้า แม่ซื้อมันคือหวานอยู่ แม่ซื้อหัวแล้วก็หวาน
บัดที่ไปเมื่อบานไปกินเปิดตู้เย็น
บ่ ตัวนี้ไข่อยู่นี่ นี่ สีนี่ นี่ นี่ยายพร
60
สีนี่ไข่อยู่
อันนี้มันเป็นไร
ตัวนี้มันบ่สุก ตัวที่มันส้มๆ นี่ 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 มันบ่สุก
มาเลย มาเลยพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง เห็ด เห็ด
เติมมาใช่ว่านะเติมมาเบิ่งเห็ดนะเติม จะเปิดตัวเองงานเจ้าอยู่หั่นล่ะ
เติมมาเบิ่งก่อนนะ คนบ่เคยเห็น ต้องหาแบบคนบ่เคยเห็น
เขาสิเบิ่งอีดอกนี่ นี่กำลังได้เห็ดมาใหม่ๆนี่ ใครสิไปอยากเบิ่งอยากได้กินเห็ดแกงเห็ด
ถ้าลงคนเป็นที่ว่า
มาเลย มาเลยพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง เห็ด เห็ด